มาพี่น้องเรา มาซ้อมพักช่วยกันเนี่ย เอ้าสาม จะไปเด้อ
ตามแม่ว่าสิงอมอันนี้
ไปลูกยืนก่อน
เอาไปเลย
นั่นน่ะสิ่งเสียไว้ให้นะ เฮ็ดข้าว เออ
เออครับ
อันนี้เป็นหยัง
ไข่
ว้าซื้อมาหลายแท้
โคตรงามเนาะ อะไรจะขนาดนี้ครับ เวลาครับ
อันนั้นเลือดไก่จ้ะ พวกมันเลือดไก่มันเลือดเป็ด
นี่
มันอยู่น้ำท่งน่ะแม่นเลือดไก่
นี่ ก็ซ้ำปรุงเส้นนี้ก็ได้นะ อ้วนยังไง
อืม
เฮ็ดหน้ามันหรือเปล่าจัก
ใส่เฮ็ดอยู่ใส่
เด้
ย้ายสุดตอนแปดโมงนะลูก
เปา เลือดเป็ดคือได้แต่ทุ่งเดียว เลือดนะ เป็ดสั้นโตอันนั้นเลือดไก่
เลือดไก่ก็มี เอาไว้
ลงกันได้ อันนี้อยู่ทุ่งไก่เด้อ
บุกตึก
เอาเอา
งูตึกแหละเพราะว่ามันเหี่ยวแล้วเนาะ
จานไปใส่
ก้นเบิดแล้วอ่ะ
เรื่องกู้นี่ออกหาได้ไหม
ฮะ
ก้นเบิดแล้วอ่ะ
มันแห้งมันเบิร์นไปแล้วเป็นปกไป
เออ
จานไปใส่
เดี๋ยวมันเครื่องนี้
อยู่เพิ่งเลยสักครู่อาบน้ำอยู่ อาบน้ำมาจะกันไปใส่
ไก่เขาสับมาก็
ไป บอกว่าโกต้มไก่เป็นตุ่ม
กูมันยากแท้
แล้วเป็ดกันยังว่าเป็ดซ้ำโตแล้วเห็นแต่เลือดทุ่งเดียว
กวดเครื่องก่อนลุกซื้ออย่างก็ได้กวดไหม กวดละเอียดแม่ไม่อย่างว่าเฮ็ดไปซัน เอาไปเจ้าส้มมาดูเพีย
สอง
กวดแม่ ได้ครบบอเลือดให้ครบบอซื้อเครื่องเป็นสุดหิวเอาเลย อย่างก็ได้
เจียงจันเด้อไอ้เจียง
เดี๋ยวจะให้บริการ
ยังยั่วแกส้ม
เดี๋ยวเจ้าก็
เห็นไหมวะ
ยังโบดเข้าไปซื้อแล้ว
มันตัดเอาหายข้างนั้นสิ
อืมเพราะว่า
จะก็สองสอง
มีแต่มันปิ้งมาแล้ว เราเฮ็ดเลือดจางมัน
เนี่ยสองผงตัวหัน
น้ำห้องมันเลือดไก่ก็ตัวนั้นน่ะอยู่น้ำห้องไก่ก่อนว่าน่ะ สิลงเลือด
มากินซุปผักได้ป่ะ
ว่าที่สุพรรณ
อืมจบเลยเร็วกินข้าวละ
เบิดแล้ว
คือเราก็ปิ้งไปปิ้งแล้วก็เฮ็ดเลือดจางมัน เออ
มีสติกับเปีย
เกี๊ยวส้ม
เจ้าเอียงมึงนี่ หืม บ่มากเนาะเจ้าอันนั้นน่ะแซ่บ น้ำผักนั่นน่ะ
บ่ออนไลน์นะ อุ้ยน่ะ โอ้ ย สี่แต่ เนาะ
เดี๋ยวก็ไปถ่ายคลิปแล้วแม่ ที่เฮ็ดคลิปเก็บเฮ็ดแกงเฮ็ดซ่อมเฮ็ด เอา
ติดต่อ
ถ่ายให้แน่ ถ่ายไว้ อัพใส่กัน อุ้ยเฮ็ดอีกแล้ว
ปลูกไว้ให้แล้วเฮ็ด
โอ้ตายละ
เฮ็ดโบกไม่ขึ้นไว้แท้
เยอะเฮ็ดมันทันสมัยเนาะบ่ ที่อยู่บนเก่าบ่
อืมเดี๋ยวให้เตรียม
อ๋อ เพื่อที่ดีแล้วก็ยังบ่พอเด้อสิพามาเบิ่งไข่นี่โอ้ โอ้ เบิ่งเบิ่ง
ไข่ยักษ์
ไข่ยักษ์
ไข่พญานาค
เคยกินบ่ เบิ่ง ที่ฉันเคยกินนะ
อืมบ่เคยกินข้อยก็บ่อยากกิน
ไม่อยากกินวะ
บ่
อ๋อเจียงไม่อยากกินวะ
ยากบ่เคยซีมบ่เคยกิน
ไม่น้อยไม่อยากวะ
ยาก
<laughs> ต้องอยาก ลองลอง แต่ว่ามันบ่ทันได้สุกเด้อทุกคนนี่นะบักได้หลายหน่วยนึง สามหน่วยบ่โอ้สี่หน่วยห้าหน่วย
จะน้อย
โหดเกินห้าหน่วย เอ้า ห้าหน่วยเบิ่ง อันนี้จะเป็น
อืม
ผักที่เตรียมไว้
สุด
แกงหน่อไม้
มันเป็นนอนเนาะ
แกงเห็ด
นึกมันโดนๆอะไรนี่
ตายเอาไปแก่ให้
เกลือแป้งนัวอีหยัง
อันนี้เอามาเฮ็ดมัน
ตกไปแก่
ลงไป เฮ้แกงเห็ดแกงยังนะ
เอาไว้ใส่เครื่องแกงตู้ตัวนี้
เอาเอียงอ่ะ
เออเครื่องแกง
โอ้ให้ในกระบอก
หายไปแล้วมั้ง
ปาดมาทางนี้กินต่ออีกได้ทุกคน
โลแปดแสนเนาะ
โอ้ เท่านี้แปดแสนฮะ
สี่แสนได้ซ้ำนี่
ได้หน่อยเกิน ของมันหายากเนาะมันก็ธรรมดาแล้วเพื่อสิได้เนาะเพื่อสิได้พี่น้องป้องปาย
ขนาดจะกูออกอันผ้านั่นก็กูออกให้มันแห้ง แห้งปุ๊บแล้วบัดนั้นก็
เอาไปล้างเนาะ
เออบัดนั้นก็
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน
เออ บ้านนั้นค่อยสิเอาอันติดมาก็บ่ซื้ออันติดมาละอันติดกันแผ่นอันติด
โอ้นี่ปิ้งอัว ปิ้งอัว
เมื่อนั้นไปสั่ง
มาอีกแล้ว มาทางนี้นี่บ่อึดนะทุกคนของกินนะ นี่
ไหน
หอย
โอเคเราจะ
ตำมาใส่ไก่ใส่ปิ้งสิ
หอยก็ยังบ่พอเด้อเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอันนี้คืออะไรกระปูเห็นบ่โอ้ตีนมันนะทุกคนมีทั้งเห็ดปวกมีทั้งเห็ดปวกกระเบื้องออกน้ำเฮือนนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
แป้ง
ไม่ใช่ มามาได้สดก่อนเก็บ
เลยเด้เห็ดปวกกะอึดเพียงเฮือนเฮาบ่อึดเคยกินบ่เคยเห็นบ่นี่
ตาย
เห็ดปวกกินน้ำเฮือนนี่งามบ่พี่น้อง
เมาแล้วว่าซ่าบ่จักเบียร์เบียร์กับซองเขา
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ
มันก็บ่ยอมกลับโต๊ะอีกแล้วบ่ยอมเมื่ออีกแล้วหัวมาลังบ่ยอมเมื่อ
เออแต่ว่ามันเหี่ยวเว้ย
ออกมาแบบนี้
เฮ็ดอีหยังวะ
บุญเอ่อยกอัน
ปะมัน
เก่งมือ
โอ้แถวพี่อึดยัง
ตอนนั้นละ
พี่
โอ้
คือสุดนี่เอาทุกคนขอบใจหลายๆเด้อที่มาติดตาม
ผมชอบใช้แบบ
ขอกำลังใจในเด้อสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละสบายดีบ๊ายบาย